ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคย เป็นประจำทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนเป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ญาติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่ ในช่วงนี้อาตมากำลังนำเรื่อง เกี่ยวกับ การรักษาศีลโยมนะจะเป็นโทษของการ ไม่รักษาศีลหรือว่าอานิสงส์ของการรักษาศีลนะซึ่งญาติโยมก็ได้ฟังมา หลายวันพอสมควรโยมก็เป็นอีกวันหนึ่งนะที่อาตมาจะหยิบยก พระสูตร ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงเกี่ยวกับเรื่องของศีลไว้ นะ วันนี้ญาติโยมฟัง ในปิยสูตรโยมปิยสูตรเนี่ยอยู่ในสังยุตตนิกายสคาทวรรคนะสังยุตตนิกายสคาทวรรค เล่มที่1ภาคที่1โยมอยู่ใน หน้า426นะ ญาติโยม ถ้าญาติโยมบางคนมี พระไตรปิฎกด้วยแล้วก็ฟังธรรมะจากรายการนี้ไปด้วยก็น่าจะดีมากๆเลยโยมเรียกว่าเป็นการศึกษาพระไตรปิฎก อยู่กับบ้านเลยนะเราอาจจะ ไม่มีเวลาไปศึกษาไปถามครูบาอาจารย์ อยู่ที่วัด หรืออยู่ที่ที่ท่านเปิด สอน เปิดบรรยายธรรมะจากพระไตรปิฎก เนี่ยเราก็อาจจะมีพระไตรปิฎกแล้วก็ นำมาเปิดตามที่อาตมาได้บรรยายไปด้วยก็ได้นะโยมนะนี่น่าจะดีนะโยม โยมฟัง จากปิยสูตรนะ ข้าพเจ้าได้สดับ มาแล้วอย่างนี้สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาค เจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันอารามของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี กรุงสาวัตถีครั้งนั้นพระเจ้าประเสนทิโกศลเสด็จเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับ ครั้นแล้ว จึงทรงถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วประทับนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พระเจ้าประเสนทิโกศลทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญวันนี้ ข้าพระองค์เข้าห้องส่วนตัว พักผ่อนอยู่ได้เกิดความนึกคิดอย่างนี้ว่า ชนเหล่าไหนหนอแลชื่อว่ารักตน ชนเหล่าไหนชื่อว่าไม่รักตน ข้าพระองค์จึงได้เกิดความคิดต่อไปว่าก็ชนเหล่าใดแลย่อมประพฤติทุจริตด้วยกายวาจาใจ ชนเหล่านั้นชื่อว่าไม่รักตน โยมประพฤติทุจริต ด้วยกายวาจาใจนี้ก็คือว่าละเมิดศีลนั่นเองนะโยมนะ หรือไม่ก็ พูดชั่วทางวาจา วาจาชั่วใจคิดชั่วโยม อย่างนี้ชื่อว่าไม่รักตนเป็นความ ดำริของพระเจ้าปเสนทิโกศลก่อนนะทีนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าจะทรงรับรองหรือเปล่าญาติโยมก็ลองฟังต่อไป ถึงแม้ชนเหล่านั้นจะพึงกล่าวอย่างนี้ว่าเรารักตน ถึงเช่นนั้นชน เหล่านั้น ก็ชื่อว่าไม่รักตนข้อนั้นเป็นเพราะเหตุไร ก็เพราะเหตุว่าชนผู้ไม่รักใคร่กันย่อมทำความเสียหายให้แก่ผู้ไม่รักใคร่กันได้โดยประการใด ชนเหล่านั้นย่อมทำความเสียหาย ให้แก่ตนด้วยตนเองด้วยประการนั้น ฉะนั้นชนเหล่านั้นจึงชื่อว่าไม่รักตนอันนี้จริงโยมนะ คนที่รักตนก็ย่อมปรารถนาให้ตนมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะชื่อว่ารักตนนะ ทีนี้ศัตรูเนี่ยศัตรูย่อมไม่รักคนที่ตนเกลียดศัตรูย่อมหาทาง ให้ร้ายแก่คนที่เป็นศัตรูซึ่งกันและกันโยม นะหาทางให้เขาได้รับความเสื่อมเสียความวิบัติความล่มจม ความทุกข์ยากความลำบากอันนี้ก็เป็นความคิดของศัตรูคิดให้ฝ่ายตรงข้าม ได้รับความทุกข์อย่างนั้นทีนี้อกุศลหรือการประพฤติ ทุจริตด้วยกายวาจาใจเนี่ยมันเป็นศัตรูของตัวเองโยมเมื่อเป็นศัตรูของตัวเอง มันก็จะทำให้ตัวเองนั่นแหละได้รับความทุกข์ทรมานทุกโทษต่างๆจาก บาปกรรมอกุศลทุจริตที่ตัวเองทำ ดังนั้นตัวเองจึงสร้างศัตรูให้กับตัวเอง เมื่อคนที่สร้างศัตรูให้กับตัวเองก็คือคนไม่รักตัวเองคนที่ไม่รักตัวเองก็คือคนที่ ประพฤติทุจริตด้วยกายวาจาใจ เพราะทุจริต ด้วยกายวาจาใจนั้นมันเป็นศัตรูที่จะ ก่อความวินาศก่อความพินาศให้กับ ตัวเองซึ่งเป็นเจ้าของโยมอันนี้เยี่ยมมากเลยอุปมาของ พระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ยอย่างนี้ชื่อว่าไม่รักตนนะ ทีนี้ส่วนว่าชนเหล่าใดแลย่อมประพฤติสุจริตด้วยกายวาจาใจชนเหล่านั้นชื่อว่ารักตน ถึงแม้ชนเหล่านั้นจะพึงกล่าวอย่างนี้ว่าเราไม่รักตน ถึงเช่นนั้นชนเหล่านั้นก็ชื่อว่ารักตนข้อนั้นเป็นเพราะเหตุไร ก็เพราะเหตุว่าชนผู้รักใคร่กันย่อมทำความดีความเจริญให้แก่ผู้ที่รักใคร่กันได้โดยประการใดชนเหล่านั้นย่อมทำความดีความเจริญ ให้แก่ตนด้วยตน เองได้โดยประการนั้นฉะนั้นชนเหล่านั้นจึงชื่อว่ารักตน อันนี้ก็เหมือนกัน ตรงกันข้ามกับนัยยะแรกนะโยมนะ นัยยะแรกเนี่ยสร้างบาปสร้างกรรมให้กับตัวเอง ชื่อว่าไม่รักตน แต่ในยะตรงกันข้ามเนี่ยบุคคลที่ประพฤติสุจริตนะโยมนะ ประพฤติสุจริตทางกายทางวาจาทางใจคือไม่ละเมิดศีลเนี่ยไม่ประพฤติชั่วทางวาจาไม่คิด ผิดด้วยอำนาจของบาปอกุศลเนี่ย ก็ชื่อว่ารักตน เพราะอะไรเพราะว่ากุศลก็ดีสุจริตก็ดีที่เราทำคุณงามความดีจะนำความสุขความเจริญ รุ่งเรืองมาให้ ตัวเราซึ่งเป็นเจ้าของนะก็เหมือนกับมิตรเหมือนกับพ่อเหมือนกับแม่ เหมือนกับบุคคลที่รักใคร่เราก็จะนำแต่ความสุขความเจริญมาให้เราฉันใด กุศลธรรมต่างๆสุจริตต่างๆก็เป็นเหมือนกับ ผู้ที่รักใคร่เราอยู่จะนำความสุขความเจริญ มาให้ในชีวิตของเราดังนั้นบุคคลที่ ประพฤติสุจริตทางกายวาจาใจนี้ชื่อว่ารักตนนะโยมนะก็คือการรักษาศีลห้าให้ดีนั่นเอง นะ เป็นศีลห้าก็ดีจะเป็นเกี่ยวกับวาจา แล้วก็เกี่ยวกับใจคือความไม่โกรธไม่โลภไม่หลง ไม่ริษยาไม่พยาบาทไม่ปองร้ายพวกนี้โยม ถือว่าเป็น คุณงามความดีที่เป็นมิตรเป็นผู้นำประโยชน์ความสุข มาให้แก่เรา พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าถูกแล้วถูกแล้วมหาบพิตรเพราะว่าชนบางพวกย่อมประพฤติทุจริตด้วยกายวาจาใจ ชนเหล่านั้นชื่อว่าไม่รักตน ถึงแม้พวกเขาจะกล่าวอย่างนี้ว่าเราทั้งหลายมีความรักตนถึงเช่นนั้นพวกเขาก็ชื่อว่าไม่มีความรักตน ข้อนั้นเป็นเพราะเหตุไร ก็เพราะเหตุว่าชนผู้ไม่รักใคร่กันย่อมทำความเสียหาย ให้แก่ผู้ไม่รัก ได้โดยประการใด พวกเขาเหล่านั้นย่อมทำความเสียหายแก่ตน ด้วยตนเองได้โดยประการนั้นอันนี้พระองค์ก็ทรงยืนยันรับรองความดำริของพระเจ้าปเสนทิโกศลนะว่าถูกต้องนะ พวกเขาเหล่านั้นจึงชื่อว่าไม่รักตนเนี่ยโยมพระพุทธองค์ทรงรับรองนะคนที่ละเมิดศีลคนที่ทำบาปกรรมทุจริตต่างๆเนี่ยชื่อว่าไม่รักตนเองนะ จะนำความเสื่อมเสียมาให้ตนเองไม่รักตนเองแล้วโยม ส่วนว่าชนบางพวกย่อมประพฤติสุจริตด้วยกายวาจาใจ พวกเหล่านั้นชื่อว่ารักตนถึงแม้พวกเขาจะกล่าวอย่างนี้ว่าเราไม่รักตน ถึงเช่นนั้นพวกเหล่านั้นก็ชื่อว่ารักตนข้อนั้นเป็นเพราะเหตุไร ก็เพราะเหตุว่าชนผู้รักใคร่กัน ย่อมทำความดีความเจริญให้แก่ชนผู้ที่รักใคร่กันได้โดยประการใด พวก เหล่านั้นย่อมทำความดีความเจริญให้แก่ตนด้วยตนเอง ได้โดยประการนั้น ฉะนั้นพวกเหล่านั้นจึงชื่อว่ารักตนโอ้โยมแสดงว่าบุคคลรักตนเนี่ย โยมพิจารณาดูให้ดีนะ ส่วนมากพวกเราเนี่ยคิดว่า รักตนเองแล้วก็ทำบาปทำกรรม รักตนเองกลัวตัวเองหิวก็เลยไปฆ่าคนอื่นเขามากินเนื้อ เอาเนื้อเข้ามากินอย่างเงี้ย รักตนเองกลัวตัวเองจะไม่มีใช้ก็ไปขโมยของเขาไปโกงของเขาเนี่ย รักตัวเองอยากให้ตัวเองมีความสุขประพฤติผิดลูกเมียเขาอย่างเงี้ยรักตัวเองก็พูดปดเพื่อให้ได้มาซึ่ง วัตถุกามลาภยศสรรเสริญ รักตัวเองคิดว่าอยากให้ตัวเองมีความสุขก็เลยกินเหล้าดื่มสุราเมรัยเนี่ยเป็นความคิดผิดของพวกเรา ที่คิดว่าการละเมิดศีลห้านั้นจะนำความสุขมาให้แก่ตัวเองที่ไหนได้โยมเป็นการสร้างเหตุแห่งความทุกข์ สร้างเหตุแห่งความเสื่อมเสียสร้างเหตุแห่งความล่มจม สร้างเหตุแห่งภัยพิบัติ ที่จะมาตอบสนองเรา ในการภายหน้า เรียกว่าเป็นภัยที่ปกปิดนะโยมนะ อกุศลกรรมบาปทุจริตเนี่ยพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าเป็นภัยที่ปกปิดมองไม่เห็นตัว ไม่รู้จะมาให้ผลเมื่อไหร่โยมขับรถไปดีๆอาจจะชนโครมเนี่ยเป็นต้น หรืออยู่ดีๆอาจจะ มีอะไร ตกลงมาใส่ ศีรษะหัวแตกหรือว่าตายไปก็มีนะอันนี้เรียกว่าภัยที่ปกปิดโยมอุบัติเหตุต่างๆเนี่ย ที่เป็นภัยพิบัติความเสื่อมเสียเนี่ยถือว่าเป็นภัยที่ปกปิดเกิดขึ้นเพราะบาปอกุศลที่บุคคลนั้นๆเคยทำเอาไว้ นี่แหละบุคคลนี้ชื่อว่าไม่รักตนโยมคนที่ทำบาปกรรม คนที่ทำทุจริตนี้ อันนี้พระดำรัสนี้ญาติโยมผู้ฟังก็ลองคิดให้ดีนะโยมนะ เราอย่าไปคิดว่าเรารักตนเองแล้วก็เราไปทำความชั่วเนี่ย แล้วคิดว่าจะรักษาตนได้พุทธองค์ทรงตรัสว่าไม่ใช่เลยนะในสูตรอื่นๆท่านจะตรัสว่า แม้บุคคลคนนี้จะหนีเข้าไปสู่ ในท่ามกลางมหาสมุทรโยมอยู่ใต้บาดาลนั่นนะหนีเข้าไปสู่ซอกเขาอันลึก เหาะหนีไปในอากาศเนี่ย หรือว่าเขาทำกำแพงเหล็กล้อมรอบถึง7ชั้นนะป้องกันภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นเนี่ย แต่เมื่อกรรมชั่วให้ผลแล้วโยมการป้องกันเหล่านี้ จะป้องกันไม่ได้เลยโยม เขาจะหนีพ้นจากกรรมชั่วที่เขาทำนั้นเป็นไปไม่ได้เลย ประเทศแห่งแผ่นดินนั้นหามีอยู่ไม่นะ ที่เขาจะหนีกรรมชั่วตัวเองรอดเนี่ยหามีอยู่ไม่โยม เนี่ยแม้จะป้องกันที่เป็น เป็นกำแพงเป็นรั้วเป็น ขอบเขตดีอย่างไรก็แล้วแต่นะแต่กรรมจะให้ผลแล้วสามารถที่จะทะลุทะลวงถึงตัวเราได้เลย นะเราหนีไม่พ้นกฎแห่งกรรมแน่นอน ดังนั้นการรักษาตนเองที่ดีที่สุดเนี่ย แม้ไม่ต้องมี รั้วไม่ต้องมีกำแพงไม่ต้องมี คน เรียกว่ามือปืนคุ้มกันโยมไม่ต้องมี <laughs> นั่งอยู่บ้านเฉยๆนี่แหละนะถ้าเราไม่ได้ทำความชั่วไว้นะ วิบากกรรมต่างๆอุบัติเหตุต่างๆก็จะไม่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา เพราะอะไรเพราะการทำดีการทำสุจริตนั้นถือว่าเป็นรั้วอย่างดี เป็นเครื่องป้องกันอย่างดีเป็นเครื่องป้องกันภัยอย่างดี เนี่ยเป็นหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยตรงโยม นะ อันนี้เป็นอย่างไรโยม พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้พระสุคตศาสดาครั้นตรัสไวยากรณ์คำร้อยแก้วนี้จบลงแล้ว จึงได้ตรัสคาถาประพันธ์ร้อยกรองต่อไปอีกว่า ถ้าบุคคลรู้ว่าตนเป็นที่รักไซร้ก็ไม่พึงประกอบ ด้วยบาปเห็นไหมโยมนะ เพราะว่าความสุขนั้นเป็นผลที่บุคคลผู้ทำชั่วจะไม่ได้โดยง่าย ความสุข อาศัยรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อย ลาภยศสรรเสริญสุขต่างๆที่จะเกิดขึ้นเนี่ยสำหรับบุคคลที่ทำความชั่วจะได้ไม่ง่ายเลยนะ เรียกว่าได้ไม่ง่ายหรอกโยมนะหรือว่าแทบจะไม่มีเลยที่จริงเป็นไปไม่ได้นะ คนที่ทำความชั่วแล้วจะให้ผลได้รับความสุข ความเจริญ อารมณ์ที่น่าใคร่น่าปรารถนาน่ายินดีน่าพอใจไม่ใช่ฐานะไม่ใช่โอกาสที่จะมีได้ที่ท่านตรัสไว้ใน ฐานาฐานญาณอีกสูตรหนึ่งนะโยมนะ ว่า บุคคลที่ประพฤติสุจริตด้วยกายบุคคลที่ประพฤติทุจริต ด้วยกายวาจาใจเนี่ย การที่ วิบากกรรมของ ทุจริต ทางกายทางวาจาใจ จะให้ผลเป็นสิ่งที่น่าใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจนั้นไม่ใช่ฐานะไม่ใช่โอกาสที่จะมีได้ เป็นไปไม่ได้เลยนะคนที่ทำบาปทำกรรม ความชั่วทางกายวาจาใจจะให้ผลเป็นความสุขไม่มีโอกาสไม่ใช่ฐานะที่จะ มีได้เพราะว่าเหตุไม่สมควรแก่ผลโยม เหตุชั่วจะให้ผลเป็นความสุขนั้นเป็นไปไม่ได้นะก็สมกับที่พระองค์ทรงตรัสไว้ตรงนี้แหละโยมว่า คือความสุข ความสุขจะเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้ทำความชั่วนั้น จะหาได้ไม่ง่ายนัก นะ ถ้าบุคคลรู้ว่าตนเป็นที่รักไซร้ก็ไม่พึงประกอบด้วยบาปเพราะว่าความสุขนั้น เป็นผลที่บุคคลผู้ทำชั่วจะไม่ได้โดยง่ายเลย เมื่อความตายเข้าถึงตัวแล้วบุคคลย่อมละทิ้งภพมนุษย์ไป โยม เวลาตายไปแล้วเนี่ยต้องเกิดในภพใหม่นะ ก็อะไรเป็นสมบัติของเขา และเขาจะพาเอาอะไรไปได้ อันหนึ่งอะไรเล่าจะติดตามเขาไปดุจเงาติดตามตนฉะนั้นอะไรล่ะโยม ร่างกายก็เอาไปไม่ได้ต้องเปื่อยเน่าสูญสลายไปกับดินในโลกนี้ทรัพย์สมบัติที่หามา ตั้งแต่นู่นโยมทำงานใหม่ๆจนกระทั่งแก่ ง่อมชราเนี่ยก็เอาไปไม่ได้สักอย่างเดียว ติดตามตัวเราไปไม่ได้สักอย่างเดียวจะเป็นร่างกายก็ดี จะเป็นวัตถุข้าวของภายนอกก็ดีเนี่ย มัจจาผู้ที่จะ เกิดมัจจาผู้ที่มาเกิดแล้วอย่างพวกเราเนี่ยเป็นมัจจานะโยมนะคือมาเกิดในโลกนี้แล้วเนี่ยจำจะต้องตายในโลกนี้เกิดในโลกนี้ก็ตายในโลกนี้แหละโยม ย่อมทำกรรมอันใดไว้คือบุญและบาปทั้งสองประการ บุญและบาปนั้นแลเป็นสมบัติของเขาแน่โยม บาปก็คือการละเมิดศีลห้านะโยมนะในที่นี้นะแต่ให้จริงบาปก็รวมทั้งหมดแหละแต่ตรงนี้อาตมาต้องการเน้นให้ญาติโยมได้เห็นโทษ ของการละเมิดศีลห้าและก็อานิสงส์ของการรักษาศีลห้าโยม มัจจาผู้ที่มาเกิดแล้วจำต้องตายในโลกนี้ย่อมทำกรรมอันใดไว้คือบุญและบาปทั้งสองประการบุญและบาปนั้นแลเป็นสมบัติของเขา และเขาจะพาเอาบุญและบาปนั้นไปอันหนึ่งบุญและบาปนั้นย่อมเป็นของติดตามเขาไปประดุจเงาติดตามตนไปฉะนั้นนี่แหละโยมสิ่งที่จะติดตามตนไปนะ เพราะฉะนั้นบุคคลพึงทำกัลยาณธรรม สะสมไว้เป็นสมบัติในปรโลกด้วยว่าบุญทั้งหลายย่อมเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายในปรโลก บุคคลก็ควรทำกัลยาณกรรมกรรมดีโยมหรือว่าทำ ธรรมะฝ่ายดีเป็นสุจริตทางกายทางวาจาทางใจคือการให้ทานก็ดีการรักษาศีลก็ดี ที่ญาติโยมทำมา ที่ญาติโยมได้ฟังมาในตอนต้นนั่นแหละโยมเป็นกัลยาณ ธรรมนะก็ไม่ใช่เพียงแค่นี้หรอกโยมกัลยาณธรรมนะมีมากโยม เป็นการทำหน้าที่ที่ดี หน้าที่ของพ่อแม่หน้าที่ของภรรยาสามีหน้าที่ของลูก หน้าที่ของประสบนิกรหน้าที่ของประชาชนไม่ผิดกฎหมายบ้านเมือง ไม่ ประกอบอาชีพเบียดเบียนผู้อื่นไม่เป็นมิจฉาอาชีวะ หรือว่าไม่โกรธไม่โลภไม่หลงไม่อิจฉาไม่พยาบาทแล้วก็ให้อภัยโยม ดูแลพ่อแม่ตอบแทนบุญคุณผู้ที่มีพระคุณเหล่านี้ก็ล้วนแต่เป็นกัลยาณธรรมทั้งนั้นแหละโยมนะ แต่ตรงนี้อาตมาอยากจะให้ญาติโยมได้เน้นการรักษาศีลห้าโยมเป็นสำคัญเลย ถ้าศีลห้าดีแล้วเนี่ยอย่างอื่นก็จะ ดีตามมาโยมนะเพราะว่า ศีลห้าหรือว่าบุญทั้งหลายเนี่ยจะเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายในปรโลกในโลกหน้าโยม นะ ทีนี้อีกสูตรหนึ่งโยมนะจบแล้วโยมปิยสูตรโยมนะว่าด้วยบุคคลผู้เป็นที่รัก ได้แก่บุคคลที่ ประพฤติสุจริตด้วยกายวาจาใจ เรียกว่ารักตนโยม อีกสูตรหนึ่งโยมนะจะจบหรือเปล่าเนี่ยนะน่าจะจบนะ อัตตารคิตสูตรนะอ่านไว้นิดนึงโยมสูตรต่อมาเลยนะ พระเจ้าประเสนที่โกศลประทับนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้วได้ทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ วันนี้ข้าพระองค์ได้เข้าห้องพักส่วนตัวพักผ่อนอยู่ได้เกิดความนึกคิดอย่างนี้ว่า ชนพวกไหนหนอชื่อว่าเป็นผู้รักษาตน ชนพวกไหนหนอเป็นผู้ไม่รักษาตน ข้าพระองค์ได้คิดต่อไปว่าก็ชนบางพวกย่อมประพฤติทุจริตด้วยกายวาจาใจ ชนพวกนั้นชื่อว่าเป็นผู้ไม่รักษาตน ถึงแม้พลช้างพลม้าพลรถและพลเดินเท้าจะพึงรักษาเขา ถึงเช่นนั้นชนพวกนั้นก็ชื่อว่าเป็นผู้ไม่รักษาตน ข้อนั้นเป็นเพราะเหตุไร ก็เพราะว่าการรักษาเช่นนั้นเป็นการรักษาภายนอกมิใช่เป็นการรักษาภายใน ฉะนั้นชนบางพวกจึงชื่อว่าเป็นผู้ไม่รักษาตนอันนี้อาตมาก็อธิบายไปแล้วนะโยมนะเรื่องของเครื่องป้องกันต่างๆสำหรับคนทำชั่วนั้นไม่มีโยม ถ้ากรรมชั่วจะให้ผลแล้วเครื่องป้องกันเครื่องรักษาเหล่านั้นก็ป้องกันไม่ได้นะรักษาไม่ได้หรอก อันนี้ก็อธิบายไปแล้วโยม ส่วนว่าชนบางพวกย่อมประพฤติสุจริตด้วยกายวาจาใจชนพวกนั้นชื่อว่าเป็นผู้รักษาตน ถึงแม้ว่าชน พลช้างพลม้าพลรถหรือพลเดินเท้า จะไม่รักษาเขา ถึงเช่นนั้นชนพวกนั้นก็ชื่อว่าเป็นผู้รักษาตนข้อนั้นเป็นเพราะเหตุไรก็เพราะเหตุว่าการรักษาเช่นนั้นเป็นการรักษาภายใน มิใช่เป็นการรักษาภายนอกฉะนั้นชนพวกนั้นจึงชื่อว่าเป็นผู้รักษาตนจริงโยมนะ ถ้าทำสุจริตแล้วนะไม่ต้องมีเครื่องป้องกันก็ชื่อว่า ป้องกันตัวเองรักษาตัวเองอย่างดีแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่าถูกแล้วถูกแล้วมหาบพิตร ก็ชนบางพวกย่อมประพฤติทุจริตด้วยกายวาจาใจ ชนพวกนั้นชื่อว่าเป็นผู้ไม่รักษาตน ถึงแม้ชนพวกนั้นจะมีพลช้างพลม้าพลรถหรือพลเดินเท้าคอยรักษา ถึงเช่นนั้นชนพวกนั้นก็ชื่อว่าไม่รักษาตนข้อนั้นเพราะเหตุไร ก็เพราะเหตุ ว่าการรักษาเช่นนั้นเป็นการรักษาภายนอก อันนี้ก็เหมือนกับพระเจ้าประเสนที่กสลดำริเลยนะโยมนะมิใช่เป็นการรักษาภายในฉะนั้นชนพวกนั้นจึงชื่อว่าไม่รักษาตน ส่วนว่าชนบางพวกย่อมประพฤติสุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจนะทำดีโยมชนพวกนั้นชื่อว่าเป็นผู้รักษาตน ถึงแม้ชนพวกนั้นจะไม่มีพลช้างพลม้าพลรถหรือพลเดินเท้าคอยรักษา ถึงเช่นนั้นชนพวกนั้นก็ชื่อว่ารักษาตนข้อนั้นเป็นเพราะเหตุไร ก็เพราะเหตุว่าการรักษาเช่นนั้นเป็นการรักษาภายในมิใช่เป็นการรักษาภายนอกฉะนั้นชนพวกนั้นจึงชื่อว่าเป็นผู้รักษาตน นี่อาตมาก็อธิบายไปแล้วนะโยมนะว่าถ้าเราทำดีแล้วนะ ไม่จำเป็นต้องมี พลรถไม่จำเป็นต้องมีรั้วไม่จำเป็นต้องมีคนมาเป็น บอดี้การ์ดโยม <laughs> เป็นคนป้องกันอันตรายให้นะไม่จำเป็นเลยเพราะว่า เรา ไม่ได้ทำชั่ว เหตุการณ์ร้ายๆก็ไม่เกิดกับเราเพราะว่าเราทำดีโยม ตรงนี้ก็ข้อความชัดเจนแล้วในพระดำรัสตรงนี้นะ พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้สุคตศาสดา ครั้นตรัสไวยากรณ์คำร้อยแก้วนี้จบลงแล้วจึงได้ตรัสคาถาคำร้อยกรองต่อไปอีกว่าการสำรวมทางกายเป็นการดีนี่แหละโยมสำรวมกายคือว่าอย่าละเมิดศีลห้านะ การสำรวมทางวาจาเป็นการดีศีลที่เกี่ยวกับวาจาก็อย่าคือว่าให้รักษาให้ดีโยม การสำรวมทางใจเป็นการดีการสำรวมในที่ทั้งปวงเป็นการดี บุคคลสำรวมในที่ทั้งปวงแล้ว มีความละอายต่อบาปเรากล่าวว่าเป็นผู้รักษาตนโอ้โยมเนาะ จบ อัตตรักขิตสูตรโยม ว่าได้ผู้รักษาตน ตกลงโยมฟังเข้าใจไหมว่าบุคคลที่รักษาตนต้องทำอย่างไรโยม บุคคลที่รักษาตนนี้ต้อง ไม่ประพฤติทุจริตนะแต่ให้ประพฤติในสุจริตโยมคือในสุจริตทางกาย ทางวาจาแล้วก็ทางใจก็คือทำดีทุกอย่างชื่อว่ารักษาตนอย่างดีที่สุดโยมเอาละวันนี้เวลาหมดลงอีกแล้วโยมนะ อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโนต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร